ฉะนั้นวันนี้เราจะเดินทางออกจาก จังหวัดภูเก็ตสู่จังหวัดพังงา เป็นอีกช่วงหนึ่งที่สำคัญ ขอพวกเราได้ตั้งจิตในการแผ่บุญแผ่เมตตา ให้เกิดคุณค่าให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดทุกก้าวย่างที่เราเดินทาง ขอให้เป็นก้าวย่างแห่งบุญ ในการแผ่คุณงามความดีให้กับทุกจิตทุกวิญญาณ ที่อาจจะรอคอยส่วนบุญมาไม่รู้กี่วันกี่เดือนกี่ปี หรือผ่านมาหลายร้อยปีโดยที่เราไม่รู้ ช่วงเวลาสั้นๆอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ยาวนาน ในความรู้สึกของญาติโยม การใส่บาตร น้ำแค่ขวดหนึ่ง ข้าวแค่จานหนึ่ง อาจจะเป็นความทรงจำที่ยิ่งใหญ่ ในการที่ญาติโยมได้ทำบุญใส่บาตรกับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ อาจจะเป็นเครื่องจดจำ และนำให้เกิดความอบอุ่น ในบุญในธรรมกับจิตใจญาติโยม
ก็เป็นโอกาสที่จะได้ทำบุญ ร่วมกับ พุทธศาสนิกชนใน โอกาส ใกล้สิ้นปีก็ได้ร่วมทำบุญ กับพระ ที่มาจาริกธุดงค์ตั้ง 600-700 รูปหาโอกาสอย่างนี้ยากมากครับ
แล้วก็ติดตามข่าวในเพจนะคะมาตลอดก็เลยตามมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็วันนี้ค่ะคือเกิดมาเรา ไม่เคยเจอพระ ธุดงค์ที่แบบมากขนาดนี้นะคะแล้วก็รู้สึก ปลื้มปิติยินดีอะค่ะคือคุณแม่นี่คือร้องไห้เลยวันแรกที่เขาไปพอเราได้มาเห็นอะไรเงี้ยแล้วก็มีความเกิดความ ศรัทธาแล้วก็ มีความสุขอะค่ะอิ่มบุญ
คนทราบข่าวก็นัดกันเองแบบไม่ได้แบบเป็นพิธีการอะไรแต่ว่าพอรู้เราทราบข่าวว่าจะมีพระธุดงค์มา บิณฑบาตผ่านหน้าตำรวจภูธรภาค 8พวกเราก็ดีใจแล้วก็ร่วมกันจัดของมาใส่บาตรกันค่ะ วันนี้ถือว่าโชคดีมากๆที่มีพระสงฆ์ถึง600กว่ารูปนะคะแล้วก็ได้มาเหมือนกับว่า มาโปรดพวกเราค่ะ ก็ มีความรู้สึกยินดีปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ได้ฝึกนะได้ฝึกตน ถ้าอยู่วัดก็ไม่ได้ฝึก ไม่ได้รับความลำบากแต่นี่ก็พระอาจารย์ท่านพามาฝึก ก็ได้เห็นศรัทธาญาติโยมเยอะเนาะเห็น ก็เกิดปีติเกิดความสุข พระคุณเจ้าก็เยอะมาจาก หลายที่หลายต่างจังหวัดแต่ก็มีความรักสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ก็เห็นความ ภาคภูมิใจในพระพุทธศาสนา ที่ยังมีเหลืออยู่ยังที่ พระอาจารย์และหมู่คณะพระสงฆ์พระคุณเจ้ายังรักษาไว้ได้อยู่
เมื่อท่านให้ ท่านก็จะได้ ถ้าท่านไม่รู้จักให้ ท่านก็จะกลายเป็นคนที่ไม่ได้คุณค่าไม่ได้ความรู้สึก ที่เพิ่มขึ้นมายิ่งขึ้นมากว่าเดิม บางครั้งเรายอมสละทรัพย์ภายนอก เพื่อได้ทรัพย์ภายใน เรายอมให้วันนี้ เพื่อที่เราจะได้อะไรที่ยิ่งกว่านี้ในวันข้างหน้า